ในเรื่องของการเลี้ยงลูกนะคะ สิ่งที่อาจารย์ทำมีหลายสิ่งมากเลย ถ้านับดูก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าข้อเลยค่ะ แต่อาจารย์จะเล่าไปเรื่อยๆนะคะ โดยจะเอาเรื่องที่อาจารย์ทำในช่วงลูกเล็กมาก่อนนะคะ แต่อาจจะไม่ได้เรียงตามลำดับ เพราะว่าหลายๆอย่างเราทำไปด้วยกันค่ะ เอาล่ะ มาเรื่องแรกเลย เรื่องที่อาจารย์ทำพยายามสร้างขึ้นในตัวลูกก็คือในการที่จะสร้างให้ชีวิตของเขามีวินัยนะคะ คำว่าวินัยเนี่ยหมายถึงการรู้ว่าควรทำอะไรเมื่อไหร่ และอะไรควรทำและอะไรไม่ควรทำ และการที่จะควบคุมตัวเองได้ ที่จะสั่งให้ตัวเองทำในสิ่งที่ต้องทำ และบอกตัวเองว่าอย่าทำในสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะ ทีนี้อาจารย์ก็จะบอกว่าการที่อาจารย์ฝึกวินัยลูกเนี่ยไม่ใช่ของง่ายเลย เป็นของที่เหนื่อยมาก เติมมาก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 หลาย <laughs> ร้อยสักร้อยคำก็ได้นะคะ การฝึกวินัยในเด็กเป็นสิ่งที่เหนื่อยมาก อาศัยการที่พ่อแม่เนี่ยนะ เอ่อ เขาเรียกว่าไม่อยากพูดคำนี้ แต่มันเป็นความจริงคือกัดไม่ปล่อย หมายความว่าพ่อแม่ไม่ปล่อยมือจากการสร้างวินัย พ่อแม่ยังคงยืนยันว่าลูกจะต้องมีวินัย และพ่อแม่จะยังคงยืนยืนอยู่ตรงนั้นเพื่อที่จะสร้างวินัยในตัวลูกนะคะ วิธีที่อาจารย์ทำแล้วก็เรากับเราทั้งคู่คืออาจารย์กับสามีเนี่ยร่วมมือกันนะคะ เราต้องเป็นทีมเดียวกัน เพราะว่าถ้าสร้างวินัยในลูกเนี่ยแล้วพ่อแม่ทะเลาะกันเนี่ยมันจะไม่ได้ผลนะคะ เราทั้งคู่ใช้เครื่องมือที่สำคัญมาก และจริงๆแล้วเป็นเครื่องมือพื้นฐานมากที่พ่อแม่ทุกคนควรทำ คือการใช้ตารางเวลาค่ะ ตารางเวลาหลายท่านก็คงได้ดูจากหนังสือสร้างวินัยให้ลูกคุณ หรือในหลักสูตรออนไลน์เลี้ยงลูกใหม่ปั้นให้ดีแล้วนะคะ แล้วหลายท่านที่เคยมาพบอาจารย์ อาจารย์ก็จะยื่นกระดาษ เอ สี่ Copy อันหนึ่งแล้วบอกว่านี่คือตัวอย่างของตารางเวลาต้องไปทำในรูปแบบที่เหมาะกับบ้านของคุณนะคะ แต่นี่คือตัวอย่าง อาจารย์ก็จะไม่พูดถึงภาพของตารางเวลาในนี้เลยนะ แต่จะเล่าให้ฟังว่าการสร้างวินัยอ่ะ ถ้าเราสร้างแบบเลื่อนลอยเนี่ยมันก็จะไม่ได้ผล เราต้องมีเขาเรียกว่าเครื่องมือที่มันเป็นคอนกรีต คือเครื่องมือที่จับต้องได้ เพื่อที่ทั้งเราและก็ลูกจะได้รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ และนั่นคือตารางเวลานะคะ เอ่อ ตารางเวลาก็จะต้องกำหนดว่าในแต่ละวันจันทร์ถึงศุกร์ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นอีกตารางนึง แต่ละวันจันทร์ถึงศุกร์ลูกต้องทำอะไรบ้าง ตื่นเช้ากี่โมง หกโมงเช้าตื่น ไปโรงเรียนออกจากบ้านเจ็ดโมงเช้า ถึงโรงเรียนเริ่มเรียนแปดโมงเช้า กลับมาถึงบ้านสี่โมงครึ่งสมมุตินะ แล้วก็ต้องทำอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พ่อแม่จะต้องกำหนดกับลูกนะคะ ถ้าเป็นลูกเล็กพ่อแม่จะต้องเป็นคนวางวางแผนซะเป็นส่วนใหญ่ ถ้าเป็นลูกโตแล้วหรือกำลังเข้าวัยรุ่น พ่อแม่ก็ต้องคุยกับลูก เพื่อจะได้เป็นความตกลงใจของลูกด้วยนะคะ เพราะเราก็อยากจะ treat ลูกแบบชนิดลูกโตแล้วที่เขาจะมีความคิดความต้องการของเขาเองนะ แล้วเราก็ต้องคุยกันว่าอันไหนเหมาะสม ประเด็นก็คือการสร้างวินัยนี่อย่างที่บอกแล้วว่าไม่ใช่ของง่าย อาศัยความอดทนของพ่อแม่ แต่ถ้าคุณไม่สร้างในวัยเล็ก คุณจะไปสร้างตอนโตนี่ยากมากนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็พยายามสร้างในวัยเล็กนะคะ พออาจารย์ทำตารางเวลากับลูกนะคะ อันนี้พออาจารย์พูดถึงตัวเองนี่ก็คือรวมสามีด้วยนะคะ คุณพ่อของเด็ก เพราะว่าเราทำงานเป็นทีมนะคะ ขอย้ำอีกที พอเราทำตารางเวลาเราก็จะติดหรือพริ้นออกมาเป็น เอ สี่ แล้วก็ติดไว้ที่ผนังเลยนะคะ ติดไว้ที่ตู้เย็น ติดไว้ที่ประตู เพื่อที่ลูกจะได้เห็นชัดเจนนะคะ แล้วเราก็ใช้วิธีเตือนลูกว่าลูกสามโมงแล้วทำอะไรตารางนี้ว่าไง เพื่อจะได้ไม่ต้องพูดหมดทุกอย่างนะคะ ไม่ใช่แบบว่าเตือนปากเปียกปากแฉะแค่ชี้ว่าลูกไปดูตารางเวลาสิกี่โมงทำอะไรนะ เออทีนี้ความยากอยู่ที่ว่าเด็กเนี่ยจะไม่ค่อยยอมทำตารางเวลา <laughs> แล้วถ้าถ้านึกถึงตอนเล็กๆนะลูกอาจารย์นะก็แหมบิดพลิ้วเก่งมาก <laughs> อาจารย์จะบอกให้ว่าคนเรียนโรงเรียนสาธิตนะคะ ว้าวเขามีวิธีหลีกเลี่ยงเขาเก่งกว่าพ่อแม่ ลูกของอาจารย์เรียนสาธิตนะก็จะเก่งกว่าพ่อแม่ในการที่จะหลบลี้หนีหาย <laughs> ไม่ยอมทำตารางเวลา แต่อาจารย์ก็ ยืนยันว่าอยู่จะต้องทำยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติสามทุ่มบอกว่าจะต้องขยะจะต้องเทเรียบร้อยแล้วนะเอ่อสามทุ่มลูกยังไม่เทขยะอาจารย์ก็จะเรียกมาแล้วบอกว่าสามทุ่มลูกจะต้องเทขยะให้เสร็จ แล้วอาจารย์ก็จะยืนดูอยู่ตรงนั้นจนกระทั่งเขาเทเสร็จ อาจารย์จะไม่สั่งลูกแล้วก็เดินหายไป เพราะการที่เราสั่งลูกแล้วเดินหายไปเนี่ยมันแปลว่าคำสั่งที่เราสั่งไปนั้นเรื่องนั้นมันไม่สำคัญเราไม่ใส่ใจพอ เราไม่เห็นว่ามันสำคัญพอที่จะต้องดูให้เขาทำจนเสร็จนะคะแล้วลูกก็จะคิดว่าเราสั่งแบบชนิดสนุกสนุกไปเรื่อยๆไม่เอาจริงเอาจังนะคะ เพราะฉะนั้นเทคนิคของอาจารย์ก็คือยืนดูอยู่จนเขาทำเสร็จ ถ้าไม่ทำตามตารางเวลาเนี่ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะดูว่าลูกทำอะไรเสร็จหรือยังนะคะ แล้วก็จะเรียกลูกมาแล้วบอกว่าลูกต้องทำตามตารางเวลา ลูกเราตกลงกันแล้วนะ ถามว่าเตือนบ่อยๆอย่างนี้โกรธไหมโกรธนะหงุดหงิดด้วยนะ แต่ ความรู้สึกของอาจารย์คือจากการที่อาจารย์ได้ดูแลคนไข้แล้วอาจารย์ก็เห็นพ่อแม่ที่โมโหกับลูก แล้วก็เด็กเนี่ยไม่ได้มีความสุขและเด็กไม่ชอบ และเด็กยิ่งต่อต้านมันทำให้อาจารย์ต้อง สูดหายใจลึกๆแล้วบอกตัวเองว่าฉันจะต้องคุมอารมณ์เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะหัดวิธีนิ่งๆแล้วบอกลูกว่าลูกไปทำให้เสร็จ คือหน้าอาจารย์ก็จะนิ่งเพราะหน้านิ่งเนี่ยอาจารย์ไม่ยิ้มนะตอนที่บอกอย่างนั้น หน้านิ่งแล้วบอกว่าลูกไปทำให้เสร็จ ลูกเราตกลงกันแล้วว่าเราต้องทำอันนี้ตอนนี้ลูกหมดเวลาเล่นเกมแล้วอะไรทำนองนี้นะคะ อาจารย์ก็จะ หนักแน่นเอาจริง แต่ไม่ โมโหแรงโมโหนิดหน่อยได้นะ คือเขาเรียกว่าไม่สูญเสียการควบคุมอารมณ์เพราะว่าถ้าคุณสูญเสียการควบคุมอารมณ์คือคุณคุมอารมณ์ไม่ได้แล้วคุณโมโหแรงมันจะกลายเป็นเรื่องทะเลาะกันระหว่างคุณกับเขาและในที่สุดเราจะลืมกันไปทั้งคู่เลยนะว่าอะไรคือจุดสำคัญจุดสำคัญคือการคือการทำตารางเวลาใช่ไหมทำตามตารางเวลาแต่มันจะกลายเป็นว่าแม่พูดไม่ดีลูกทำไมเถียงแม่มันก็จะกลายเป็นเรื่องทะเลาะกันแทนที่จะมาโฟกัสสิ่งที่ต้องทำนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะพยายามที่จะ ยืนหยัดอยู่กับตารางเวลาเตือนลูกด้วยความหนักแน่นและด้วยใจนิ่งอาจารย์ก็อยากจะแนะนำคุณว่าคุณจะต้องพยายามทำอย่างนี้เหมือนกันนะคะแล้วถามว่าง่ายไหมไม่ง่ายแล้วถามว่าทำสั้นๆได้ไหมไม่ได้คุณต้องทำตารางเวลาอย่างน้อยสามเดือนจนกระทั่งลูก เอ่อแบบว่าร่วมมือแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นของธรรมดาในชีวิตแล้วถึงแม้ไม่ชอบก็อยากไม่ชอบไม่อยากจะทำก็จะต้องทำอะไรทำนองนี้นะคะ การสร้างวินัยเป็นกระบวนการที่ยาวนานตลอดชีวิตเลยค่ะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสร้างวินัยให้กับลูกในตอนเล็กๆลูกก็จะเริ่มมีวินัยในตัวของเขาเองและในที่สุดเขาก็จะสร้างวินัยด้วยตัวของเขาเองในชีวิตนะคะเดี๋ยวนี้อาจารย์ไม่ต้องมาบอกลูกว่าต้องทำอะไรเลยเขาอยู่ของเขาเองเขารับผิดชอบตัวเองเขาตื่นไปทำงานทันเขาจัดห้องของเขาเรียบร้อยเขาดูแลตัวเองเอ่อบางทีอาจจะดีกว่าอาจารย์ด้วยซ้ำไป มันเป็นอะไรที่มันคุ้มค่านะคะ ถ้าคุณพยายามทำอย่างเอาจริงนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือวิธีเลี้ยงลูกของอาจารย์ค่ะ อันดับแรกคืออาจารย์สร้างวินัยให้เกิดขึ้นโดยใช้ตารางเวลา แล้วทำด้วยความหนักแน่นใจนิ่ง และไม่ล้มเลิกง่ายๆ ที่ไม่ล้มเลิกง่ายๆ อาจารย์จะบอกว่าเพราะมีพ่อแม่เยอะมากที่เขาล้มเลิกง่าย พอเขาสร้างวินัยให้ลูกไม่ได้ พอเขาบอกว่าตารางเวลาลูกไม่ยอมทำ เขาก็เลิกทำ อาจารย์ไม่ทำอย่างนั้นเลยค่ะ อาจารย์ยังคงทำอย่างต่อเนื่อง อาจารย์อยากแนะนำให้คุณพยายามทำด้วยนะคะ อยากแนะนำให้คุณอ่านเพิ่มจากหนังสือสร้างวินัยให้ลูกคุณค่ะ